สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้พี่น้องเฮาสิมา ขุดเอาขี้กระเดือนไปใส่เบ็ดกบเนาะมื้อนี้ มาขุดเอาอยู่ท่าเซพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแฮงเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิบ่ไปใส่ไกลหรอกพี่น้อง เฮาสิใส่อยู่หน้าตัวเองเนาะอยู่หลังบ้านนั่นแหละ บ่ฮู้ว่าสิมีกบจักบ่เฮาก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะ ก็ คือเห็นมันเต้นมันหยังอยู่ตอนนั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากลอง เอาไปใส่ลองเบิ่งเนาะ เคยใส่อยู่ในนาตัวเองหั่นแต่ข้าว ยังน้อยพุ่นแหละพี่น้องแต่ก็ถืกได้ถืกแต่กบ มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่นะ มีแต่กบเก่าเนาะส่วนหลายอยู่แถวนาแถวบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าในนาในเขาเฮามันสิมีกบอยู่บ่ มาลุ้นกันเดี๋ยวเฮามา ขุดเอาขี้กระเดือนก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ มาขุดเอาขี้กระเดือนนี่ ใส่เดือนพี่น้องเฮาจกเอาเลยเนาะเฮาบ่ได้ขุดซ้ำพี่น้อง ใส่เดือนเห็นบ่ควายมัน มันอยู่จังซี่พี่น้องง่ายๆเนาะเฮาจกเอาจกเอาโลดขี้กระเดือนเสพี่น้อง แถวนี้ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายปานใดแล้วก็สิเอาไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมาลุ้นกันว่า ใส่เบ็ดอยู่ในแคมป์หน้าตีนบ้านมันสิได้บ่ หลังจากมาแต่ขุดขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา ป๊าดบ่เลยตกหลายมื้อแห้งพี่น้อง บ่เลยตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละเนาะหาก็มาตกมื้อนี้ มื้อที่ใส่เบ็ดเพราะว่าฝนมาตกเนาะ เบิ่งพี่น้องฝนตกใหม่ คือสิตกบ่หึงหรอกเบิ่งทรงก็ดิ ตอนนี้ขุดขี้กระเดือนแล้วล่ะพี่น้องกำลังสิ อ่าลงไปใส่อยู่พี่น้อง กำลังสิลงไปใส่เบ็ดเนาะ ฝนมาตกบรรยากาศดีครับโอ้ย เฮาสิเลาะใส่เบ็ดแถวนี้แหละพี่น้อง แถวหัวหน้า แถวใกล้ๆนี่แหละมาล่อล่อลุ้นเบิ่งว่าสิมีกบอยู่บ่ ตะกี้ก็เคยใส่ตลอดเนาะแต่ข้ายังหน่อยถือดีดีแล้วแถวนี้แถวนี้ ตีนบาทนี่ อะไรพี่น้องตอนนี้ ฝนเศร้าเนี่ยแหละเนาะฝนเศร้าตกแล้วโอ้บรรยากาศดีแห้งอีดี สิออกไปนอกก่อน สิเอาอัน พาสปอร์ตกับปึ่มไปให้อ้ายเนาะ ไอ้สุกเพิ่นบอกให้เอาออกกามาจังสิมาใส่เบ็ดกบพี่น้องเลย พวกนี้เบ็ดกบอยู่ตีนบ้านเฮาใส่ค่ำก็ได้เพราะว่า โอ้ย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  ใส่ตะเวนหลายก็ย่านนั่นเป็ดไก่เนาะเป็ดไก่อยู่บ้านหลายพอดีใส่ตอนสีค่ำๆเอาเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกคราวหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอดีแต่ทางเปื้อน ตอนนี้เด็กน้อยกำลังมาแต่โรงเรียนเนาะเบิ่งพุ่นขาขามเหือน้ำก็ใสเลยพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าน้ำใสไวแห้งเนาะปีนี้ ปีนี้ฝนเซาตกไวเนาะน้ำลดไว
เอาเป็นยังวะ
อย่าเร่งแห้งติล่ะห่วยลงไงอย่าเร่งแห้งเร่งแห้งโพดโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพวกนี้มวยอย่างนี้นักก็เจ้าแล่นเลยเลย
ตากฝนมาบ่นี่โอ้ยหมวยไปจะได้หมวย
หมื่นสองหลอบเฮ้ย
ไปมื่นอยู่ไสนี่ฮะ
หมื่นอยู่ทางนะ เฮียอะไรสู้
<laughs> พากันเรียนมอะไรกันเบิดเดี๋ยวนี้
มหนึ่ง
มหนึ่งบ่อันนี้หมู่บ้านมสองอันนี้มมเท่าไหร่
โอ้
มหกน้องปลาหน่อย
เงินเปียก
อย่าฝากเลยล่ะ
เงินในปากเปียก
อยากทุกอย่างเนาะ
ทางเปื้อนเนี่ยเนาะเพราะว่าเบิ่งแต่สภาพ
ระวังเลยหน่อย
<laughs> ขนาดวนหากระตกเลยนี่ระวังเอาล่ะ
ขนาดพวกข่อยย่างซื้อยังหมื่นจั่วจั่ว
เออ
แล่นได้ดิ
กินติดเกิบเบิด
แล่น
ปานพากันแข่งฝนมาเนาะไปขึ้นก่อนพี่น้องมาอะไรพี่น้องเอ้ย
ยังมาทาแต่รุ่นเลย
<laughs> ว้ากระหอดคือกัน
สบายดี
โอ
สบายดีส้บายดีพอกอยเพียงอันนี้อย่าบ้าบ่
เอ้า
เอามาเบิดอยู่ว่าปึ่มธนาคาร
ก็เอามานับเหมือนพูดนี่เฮ้ยตะแกนนี่เฮ้ย
เออตัวเอามาข้างในอยู่ไหนนะเงินจะได้จะมาก่อน
ได้แต่หันแท้ ฮะ
มานัดเช้าบ่
อ๋อมาเบียกคือกัน
มาเวีย
เออมันเมื่อยมันบ่ได้พักผ่อนนั่นเออก็เลยอยากมาลองพักผ่อน
เนาะ ดีแล้วนะจะมาก่อนนะ
โอ้มาไว้เนาะไอ้คนจีน
สาวเดือนเพ็ญถามหาเจ้า แล้วแล้วเด้ก็เลยมาก่อนนี่
เดือนเพ็ญ อ๋อผู้สาวอันนั้น
เจ้าคือ นี่เรากันเนาะ
สวรรณเขตวะ เขาว่าอยู่ดอกเขาแชทใส่ตอน
เขาแชทหาเจ้าสาวซุยอะ
เออ สาวซุยบ่
บึ้มๆแล้วแหละเจ้าบ่อยู่
อุ้มอุ้มโอ้ย
เจ้าคือบ่อยู่
ฟาด
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาของมาส่งง่ายเนาะ
เออเอานี่เมื่อนะ
ก็สิเมื่อใส่เบ็ดกบ
บ่ได้เมื่อบ่เนี่ย
ก็เมื่อเนี่ย
ปิ้งไก่เอา ปิ้งไก่เซโน
เซโน่บ่ได้ว่าหน้าปงเนี่ยเอ้ย
เซโน
ม่วนบ่ไอ้แถว
จะปิ้งไก่
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรอยู่ ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่ซิเดี๋ยวจะเข้าไป
โอเคมื้ออื่นบ่
บายมื้ออื่นมื้ออื่นนี่แหละ ตอนนี้มา มาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ที่มาเบิ่ง เขาเจ้ากำลังสิพายเรือเนาะ พายช่วงค่ำเนาะเพราะว่าช่วงกลางเว้นก็ เขาเจ้าค่าอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะตอนนี้ก็สี่โมงสี่ฮอดห้าโมงเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเบิดเนาะเขาเจ้าก็มาพาย
อ๋อสวัสดีโลกใช่เด้อตอนนี้
อิหยังก็
สวัสดี
สบายดี ลงพายเรือบ่
จะต่อเสือนี่ดูดอได้เนาะได้ช่วยเด้อ
<laughs> ขอสปอนเซอร์แน่ว่าสิ นี่พี่น้องเอ้ยนักฝีพายเรือเฮากะ
ว่าผู้สาวอะไรเมืองนอกมักเอาอีกแล้วเนาะ
อันนี้ก็คือบ่าวน้อยเด้ออันเป็นผู้อัน สนับสนุนเนาะก็คือว่าซื้อพวก กาวพวก นั่นนี่หั้นแหละมาใส่เรือเนาะ พวกกาวพวกสีจังซี้ เนี่ยเอามาใส่เรือเนาะ บ่าวน้อยเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะว่าที่แรกว่าสิลงเองหั้นแหละแต่ว่าลองลงแล้ว แล้วก็ย้านบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยฮอดมื้อบุญแต่ว่า เวลาอัน มาซ้อมนี่แหละบ่าวน้อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านตลอดนะก็เลยแบบให้เขาเจ้าพายเอา เป็นสปอนเซอร์อยู่เบื้องหลังเอาเนาะ ไป เจ็ดสีพายพี่น้อง ตอนเช้ากับตอนแรกเนาะเขาจะมาฝึก <laughs> มาพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลาแล้วเราสิลงไป ใส่เบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เบ็ดเฮาเอา เดี๋ยวก่อน พี่น้อง ใส่เบ็ดกบ สิเป็นตะถืออยู่วะเนาะ ตอนนี้พอดีค่ำๆพี่น้องเอ้ยพอดีอัน เป็ดไก่มันเริ่มเข้าไปนอนคอกเนาะ เขาก็เลยสิเริ่มใส่เลย พอถ้าใส่ไว้โพดก็ย้านเป็ดย้านไก่มันกินนะนะ นี่ บรรยากาศ หลังจากฝนเซาตกบางยานี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่าวน้อยว่าสิใส่แถวนี้แหละพี่น้อง แถวแคม ละขัวเนาะแคมนั้นแล้วก็เลาะไปหัวหน้าเลยเนาะ เลาะไปหัวหน้าแถวแถวกกกล้วย แล้วก็ไปใส่แถวกกกล้วยหัวหน้าคือกัน ปาดกี่กระเดือนกันยาวคักพี่น้องเอ้ย นี่ มามาดูเบิ่งกบเก่า เอาสิใส่เอาเบ็ดปลาใส่เบ็ดปลาน่ะพี่น้องเอ้ย เบ็ดกบนึกว่าน้ำมันยังหลาย อีพ่อเพ่งน้ำออกจนเบิด
ก็เขาเป่งแน่ยามนี่ ยามมันเขาทอกแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดกบยามเขาทอก ใส่อยู่หิมเซ่ผู้แด้มันสิถือกบ
เนาะ
กบเซ่ กบเซ่ค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆหั่นแหละ
คันใดกบในหน้าตัวเองจะสิโหคักอยู่
เออนี่
กบบ่ได้ปลามันสิมากิน อึบ
ปลามันโดดกินได้ซะบ่
ลูกอ่องนี่เรามาใส่ตอนตะกี้
อืมเราก็ยังได้
เราใส่ย่ามมัน ย่ามเกี่ยวเขาเลยเอาปุ๊บ
บ่
เราก็ยังได้ เดือนสิมันได้อยู่หรอก แต่มันโตหน่อยเอาหยากเติบอยู่ ทับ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 อยู่ ทับเลยได้เอาอีก
เออข่อยบ่ไปใส่หมองน้องแล้วค่ะ หมองน้องเรา หมองน้องเราอันนี้มันแคมป่า
โอ้
โอ้เธอว่ามันน้ำท่วมเนาะ เออบ่ไปก็ได้ดอก
ลองเบิ่ง
ป้าพี่น้อง บรรยากาศงามงาม ตะเวนกำลังสิตกภู
จะมาถ่ายเอาคนนี้สิ ลองเบิ่ง
ใส่หมองนี้อีก
บ่มีคนใส่ดนนะ บ้านเฮาเนาะ
อืมบ่มีไผใส่นะ
<laughs> ถือกบเก่าเลยนี่ ขอบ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  ไปไป
เขาเจ้าก็บ่เป็นตาเอาพี่น้องหอยกินเบิด
เขาเราบ่นี่
อืม บ่เดือน้ำหอยทำอิฐน่ะเกิดอยู่
นึกว่า เราลำเอาบ่ถือบาน
บ้าน
อือ
บัดนี้เกิดขึ้นมาซำหนึ่งแล้วก็หอยกิน
อู้ยหน่อยมาเบิ่งของ
ไป เออเป็นตามีเนาะ
กระปูนี่กระปูสิเฮ็ดเฮาบ่จัก มันสิจองกินขี้กระเดือนเฮาบ่จักเนาะ
อืม
เสียบไปสูงๆก่อน
มันหนีบเอาโดดได้ ได้มันหนีเก็บมัน <laughs> โยนมันไปผู้ ให้หน้าตอนนั้นผู้
เป็นตามีอยู่เนี่ย
เออเนาะพรุ่งนี้ตีผู้ โอ้ย
ยัง
งู
งูอยู่ไส
นี่เด้
ใช่
เนาะงูฮีฮีฮี ฮีฮี เดี๋ยว
เออ
งูอีหยัง
จัก
งูตาเฮบ่
มันหกเนาะ
อือ หกลาย
งูมัน ก็อยู่อยู่เบิดทุกสัตว์
อู้หู
กินน้ำ ไป
น้ำมันจาก
เดี๋ยว
กล่องมันคือหมุนไป
มันเองมันนี่โอ้บ่นี่เฮ้ย โอ้ กูว่ากบ เก่าแน่นอนบ่นี่ <laughs> เนาะ
เออ มีโอกาสอยู่
ตอนยังหน่อยก็มาใส่แล้วมันก็ยังถืออยู่ได้ตอนนั้นไปมาใส่อยู่กับ
ผมมันเป็นผงเป็นผงอยู่
บักปอบ่กับบักปอกับบักอันนี่ ใส่แถวนี้แหละ
ตอนนั้นมันแห้งบ่หกปานใดเนาะตอนนี้แห้งหก
แต่ก็ถือว่าลายดอก ถือพอได้ปน ยามตอนเช้าเอานะ พอดีก็ไปใส่อยู่ในป่าเนี่ย มันมักมีกบใหญ่
ตะกี้แห้งถือ
แต่เดี๋ยวนี้คือบ่มีคนใส่เนาะ
บ่มีกบ
มันบ่มีเลยเนาะ
อืม กบมันบ่ได้โดดในป่าเลย มันบ่มี ตะกี้หันในภูมิแกหัน บ่อึดกบ พอได้มีหั้นนะก็อึก็หลายตะกี้
อืม
ว่าเดี๋ยวนี้ มันเขาจะใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็เลยกบก็บ่ค่อยมี เอาเฮ็ดหน้าสวยๆ
ว่ามันจะขึ้นมันเห็นบ่ตอนอีพ่อเราไถนะ ตอนปีเด็กๆบ่วะปีใดวะ
เออ
กบมันไปอยู่หั่นเนาะ
อืมมันอยู่ในอันนั้นค่ะ
ขนาดไถหั่นก็ยังได้เป็นตะไลโต
ปังปีกายเห็นแหละ
ปีกายบ่วะ
อืม
เออ
ไทยได้ได้กบมัน หน้าแซงหั่นเด้
โอ้
เอาเฮ็ดหน้าแซงแล้วมันอยู่ในอันนั้นนะ
เออมันอยู่หน้าปีเนาะ
เออมันอยู่ต่อต่อเพื่องค่ะ
เออ
ก็ได้อีก นี่กบค่ะ
ขัวอยู่พุ่นมีบ่ได้เนาะ อึบ ออกพรรษาอยู่เซ กับอยู่บ้านเฮาก็ต่างกันบ่
ไปจับ เขาบ่ได้เขา เขาเคยไปประเทศยังน้อยพู้น จนบ่จื้อบรรยากาศ
เบิดน้ำ
อืมมีแต่แถบอันนั้น
เนาะขึ้นมาพี่บ่
ป้างาม งามแฮง อ่ะเด้อจักหน่อย หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้ยอีหยังโง่
เออ
จะเหยียบโง่
งูมันไต่ขาข่อยบ่
สบายดีป่ะลุงงามๆเด้อจ้ายังดี
สบายดีป่าลุงงามเด้อ
ต่อก็คลิปตัวนั้นแหละ ยังไงที่รอ มาเด้อพี่น้อง
ยัง สบายดีเด้อพี่น้องมาสบายดีป่าลุงเลย
หลังจากเราไปใส่เบ็ดแล้วขึ้นมากินข้าวก่อน อาหารดี ปิ้งไก่เซโน่พี่น้องเอ้ย กับ
แสบเนาะ
ปิ้งปลาไอ้ดอนเราเอามาให้
สบายดีพี่น้อง
เออจะเอือบไปหรือเปล่า
เกือบไปเลย
เอือบเบิดเลย
ขึ้นไป
อืม แบบเบิดเลย
เป็น ปิ้งไก่เซโน่เขาจะสิเอา ไก่บาทเนาะไก่ลาดมาเห็ดเขาจะจะบอกเอาไก่ผสมเนาะไก่พันธุ์ผสมมาเห็ด มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ก็แพงอีกนะ ก็แปดก้อนสิบพัน
นี่บ่
ป้า
อืม
เป็ดกระซิบบ่หรอ
อืม
ป้าทุกแพงนะ
แพง เพราะเขาเอาไก่ด่านมาเห็ด
อันนี้เปิดเรื่องแบบ แบบ
มันหลอกห้าสื่อตามบ้าน ไก่
น้ำมันเหนียวแซ่บ
ไก่
ปิ้งปลา จะหน่อยกินข้าวแล้วสิ หาเล็กๆนิดหน่อยพยายามไปกบให้พี่น้องเบิ่งเลย
แบบนี้บ่เลยเนาะ
สิมีอยู่ว่าพี่น้องเลย
เออต้นบักง่ายทำสึกภายในเนาะ
คือกบเก่าให้เนาะ
แบบ พวกเก่าไว้ได้เนี่ย
เป็นพวกเก่าเบิดบ่ยามนี่
มันตกอยู่แถวบ้านต้องสีใหม่เลย
อืม
จักละ
ประมาณสิบเมตร
อาจเป็นตาถือพี่น้องเป็นตามีอาจอยู่ที่ว่ามันสิกินหรือบ่กิน บ่กินเหยื่อ
ไปพี่น้องกินข้าวก่อน ไปพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลา เราพยายามเบิ่งก่อนพี่น้องเลย อันนี้ลังแหลกเขา บ่ถึก ไป โอ้ยเสียงอัน แม่งจิ้งหรีดมันห้องคักอะดีพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าพยายามไปโพดบ่บ่ เดี๋ยวมันสิเด็ก ครั้งที่สองตัวนี้ โอ้บ่เจอเว้ย บ่เจอพี่น้องเอ้ย บ่ถึก โอ้ตัวนี้สิทธิ์เว้ย มันอีหยังน่ะกินมันนี่ คือสิทธิ์ขึ้นเทิงพี่เฮ้ย มีหอยอันตีนอยู่บ่ บ่ถึก บ่ถึกแต่ก็บ่ลองอีก อิหยังเนี่ยมากัดมันพี่น้องเอ้ย บ่มานบ่มานพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นอัน กินพอโตเนาะ บ่ถึกพลัง มาพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเช้าๆเด้อ มายามเบ็ดอีกก่อน <laughs> มากุเบ็ดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งว่าตอนเช้าสิมาอยู่บ่ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า กุเบ็ดก่อน โอ้โห ลังแหลกแหงมัน ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย จะให้เบิ่ง โอ้ กินคืนอีกจะถือเติงบันได แต่คืนนี้ผมบอก อันนี้เบ็ดปลาเฮา <laughs> มีปลาเซยมีปลาเข็งเซยพี่น้อง ปาดพี่น้อง ยามมาหลัง จึงเห็นคุมมุมอยู่ เจอเสยว่ะ โอ้หลอบเสามานเสย ไอ้ห่า โอ้ พี่น้อง โอ้ตัวนี้ห้อยอัน มันถือกัน เกียดพี่น้องเอ้ย เห็นมันโอ้ มาสิบมานได้นี่ มาสิบมานได้นี่ เจอเสย ก็ว่าอยู่ตัวนี้มันเป็นตะคือเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยว เก็บกันพี่น้อง โอ้ว่าสิบ่เจอได้นี่ มันมิดอิ่มสิมอยู่เนาะกลางคืนก็ได้ ตอนนี้โอ้ตัวใหญ่เติบผู้ พี่น้องเอ้ย กบแถวนี่ เบิ่งเอา อู้ มานเสยวะ <laughs> บ่อยากเชื่อ ไป เอาใส่ของก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เติบ ถืออยู่นี่พี่น้องเอ้ย หลังที่เท่าไรก็บ่ฮู้โอ้ยว่าสิบ่ถือจักโตละ ประมาณให้เชยเนาะ มาพี่น้อง กูเบ็ดแล้วแล้วเนาะเขาจะมาผูกข้วยใส่บอลเขาใส่เบ็ดกบในนี่ เตะเบ็ดตะพึดตะพืออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เบ็ดเลย ได้โตหนึ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิประมาณจักโตประมาณเสย ใส่ก็บ่หลายเนาะใส่เบ็ดแถวอันหัวหน้าตัวเองคันมันมีน้ำแถวนี้ว่าสิใส่อยู่นี่แหละว่าสิใส่แถวกกข้าวกกหยังมาเบิ่งน้ำมันแห้งเบิดพี่น้องเอ้ยอีพ่อเป่งออกจนเบิดมา <laughs> เอา
ได้แม่นบ่
โอ้ยสีมือปานนี้บ่ได้จะได้ว่า
ได้ของอะดิเออเฮ้ยเออได้กบตัวหนึง
เออ
บ่ได้หักขามันเลย
อ้าว
อีย่าเฮ้ย
ขามัน
มีเฉยเนาะ
ปลามันอยู่ในของเอ๊ะ
ตัวใหญ่อีกพอป่นนะนี่
จับมาเบิ่งมา
เออ
หันกันใจลายจะถือบ่จัก
จักกลางคืนมันมิดสิบเอ
เออยาม
อันนี้พี่
อ
เช้า
น้อง
ไปยามยามเช้า
ใส่ไว้กลางคืนนะเนาะ
เนาะ ใส่บาตร
กบใหม่เลย
กบไหม
อืม
คันกบเก่ามันสิโตใหญ่เรื่องกว่านี้
ถืออยู่วันใด
หน้าหน้าปะสิ
หม้องเฮาบ่คิดว่าถึกๆของบ่ช่วงที่ถึกของบ่แถวนั้นบ่
อืม แค่นั้นแถวหกลายมันก็บ่ถึกถึกแถวอันพงพวกแถวหญ้านะแถวเป็นแปลนนี่จักหน่อย
เออแสดงว่ามี
อืม
เนาะ
กับปลาตัวหนึ่งไปพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยววันนั้นก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เด่นนำกันแหน่เนาะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้แหน่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อ